พูดถึงยูทูบเบอร์ครับที่หลายคนนะครับต่างเกลียดนะครับมากที่สุดครับหลายคนจะนึกถึงชื่อนะครับของ Lisa Gaming แต่ว่าในคลิปวันนี้ครับเรามาพูดถึงครับผู้หญิงครับอีกหนึ่งคนครับที่ทำคลิปนะครับบน YouTube และหลายคนนะครับอาจต้องบอกว่าเกลียดนะครับยิ่งกว่า Lisa Gaming อีกนะครับเพราะเธอนะครับเป็นคนหนึ่งที่ทำคลิปครับตอบประเด็นครับและตอบโต้ครับเหล่าคนเกลียดเธอมากมายซึ่งเธอนะครับทำคลิปครับเสมือนว่าเธอนะครับคือ Lisa Gaming ครับอีกหนึ่งคนจนหลายคนนะครับขนานนามเธอว่าเธอนะครับจะเป็น Lisa Gaming คนใหม่นะครับในช่วงก่อนหน้านี้ก็ทีเดียวซึ่งช่องเธอเนี่ยครับมีชื่อว่า uwucutesingle แต่ว่า uwucutesingle ครับเธอไปทำอะไรมาครับทำให้เธอนะครับหลายคนเนี่ยเกลียดเธอเนี่ยในคลิปวันนี้ครับเราจะมาพูดถึงนะประวัตินะครับของ uwucutesingle กันนะครับ แต่ว่าก่อนเข้าเนื้อหาคลิปวันนี้ครับเช่นเคยครับใครชื่นชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์ใครชื่นชอบช่อง BadForm ครับกดติดตามใครติดตามนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปนี้ด้วยนะครับเพื่อติดตามนะคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับของ Roblox นะครับ ซึ่งก่อนที่ผมเนี่ยครับจะพูดถึงประวัตินะครับของ uwucutesingle นะครับผมต้องยอมรับว่าผมเนี่ยครับ late นะครับจากรถทัวร์เนี่ยไปนานนะพอสมควรเอาจริงๆคือผมไม่ค่อยอยากทำประเด็นเธอนะเพราะว่าส่วนหนึ่งเลยคือเธอนะครับเป็น toxic ที่เป็นพวกต้องการความสนใจสูงอะ่ะแล้วผมไม่ค่อยอยากทำคลิปเกี่ยวกับคนที่ประมาณนี้นะครับแต่ประเด็นเลยคือมันมีคนทำคลิปเธอนะครับไปหลายคนแล้วแล้วก็จริงๆคือมัน late ไปแล้วครับสำหรับการที่ปล่อยเธอนะครับให้ไม่สนใจเธอเนี่ยนะครับเพราะว่าเธอนะครับมีคนพูดถึงเยอะมากเกือบทุกช่องครับบน YouTube นะครับซึ่งถ้าพูดถึงครับuwucutesingle เนี่ยตามความจริงนะครับเธอนะครับไม่ดังนะครับจาก YouTube ก่อนนะครับแต่เธอดังครับจากการเป็น TikToker มาก่อนซึ่ง TikTok ครับถ้าพูดถึง TikTok ไม่ต้องคิดมากเพราะ TikTok เนี่ยไม่มีอะไรให้คิดนะครับโดยคลิปของเธอครับส่วนใหญ่ครับบน TikTok เนี่ยครับมันจะเป็นคลิปที่มันก็ดูก็แบบว่าเพลียๆนะเพราะมันเป็นคลิปที่ไม่มีสาระครับหรือบางทีนะก็จะเน้นนะครับความน่ารักครับของตัวเจ้าของช่องนะครับอย่าง uwucutesingle ซึ่งต่อมาเนี่ยครับเธอนะครับก็ดัดแปลงนะครับเอาคลิป TikTok เธอนะครับมาใส่ครับบน YouTube Short แล้วก็ดังครับจากการทำคลิปนะครับ YouTube ด้วย skill ครับฝีปากของเธอนะครับและหน้าตานะครับทำให้หลายคนนะครับต่างชื่นชอบเธอนะครับคือเธอเนี่ยดังครับจากการที่คนชื่นชอบนะครับย้ำว่าชื่นชอบต่างจาก Lisa Gaming ครับที่ดังนะครับเริ่มต้นเนี่ยจากการที่คนเกลียดนะครับแต่ว่าประเด็นเลยคือuwucutesingle ครับเธอไม่ดังแบบคนดีมากพอครับเพราะว่า เธอนะครับมีการทำคลิปนะครับที่ scam นะครับฟรี Robux หลอกฟรี Robux ด้วยในช่องนะครับเป็นคลิป short ซึ่งเรื่องนี้ยังถือว่าธรรมดานะครับ เพราะว่าต่อมาครับบน Twitter นะครับของตัว Roblox Trading News ครับออกมาแฉครับว่าตัวของช่องอย่าง uwucutesingle นะครับที่คนติดตามเนี่ยสูงถึง สาม ล้าน sub เนี่ยทำการโปรโมทนะครับเว็บพนัน Roblox ครับที่มีชื่อว่า Blockflip แล้วก็โปรโมทครับให้กับแฟนคลับเธอครับที่อายุนะครับเพียงแค่ แปด ครับถึง สิบสาม ปีนะเท่านั้นเองนะครับในช่องเธอนะ ซึ่งพอเรื่องนี้ครับถูกแชร์ไปปุ๊บเนี่ยหลายคนครับหลายช่องครับก็พูดถึงนะครับกับตัวของช่องอย่าง uwucutesingle นะครับซึ่งต่อมาครับ uwucutesingle ครับด้วยความที่โดนถล่มดราม่าหนักมากครับเธอต้องออกมาเคลียร์นะครับกับประเด็นนี้ แต่เธอออกมาเคลียร์ครับด้วยเหตุผลที่สุดจะนางเอกครับจนหลายคนนะครับไม่น่าเชื่อ เธออ้างว่าเธอนะครับทำการที่โปรโมทนะครับเว็บพนันเนี่ยเพื่อหาตังค์ครับไปช่วยคนแอฟริกันนะครับที่ยากจน โอ้โห ฟังซะ คือเอาจริงๆคือต่อให้จริงเนี่ยครับมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ไม่น่าทำนะครับ เพราะว่าเธอนะครับเอาตังค์ครับจากการที่ไปหลอกเด็กครับคนอื่นเนี่ยให้กับเด็กแอฟริกัน ซึ่งเป็นสิ่งหนึ่งที่น่าเกลียดมาก และเอาจริงๆนะ ฟังจากเหตุผลนี้นะครับ มันดูเชื่อยากครับกับช่องช่องหนึ่งครับที่ทำการโปรโมทนะครับเว็บพนันครับแล้วก็ scam Robux ฟรีเนี่ยจะมาทำอะไรแบบนี้นะครับเพื่อสังคมนะครับ ซึ่งเรื่องนี้พอหลายคนนะครับ เห็นประเด็นการตอบโต้เธอเนี่ยก็ต่างไม่พอใจครับออกมาถล่มเธอต่อครับ ซึ่งแทนที่uwucutesingle ครับจะเป็นนางเอกต่อครับ เธอตัดสินใจครับแปลเป็นนางร้ายครับแบบ Lisa Gaming ครับทำคลิปครับตอบโต้คนเกลียดเธอครับด้วยการที่ reaction นะครับคลิปคนที่เกลียดเธอนะครับในช่อง ซึ่งไอ้คลิปที่เธอทำเนี่ยต้องบอกว่าเธอนะครับเปิดหน้าด้วยนะครับในคลิปนี้ เธอก็ช่างกล้านะ ซึ่งเธอครับทำคลิปนี้ไปครับก็แน่นอนครับว่าโดนถล่มนะครับเพราะว่าเธอนะครับทำคลิปครับเสมือนกับ Lisa Gaming ครับมาเกิดใหม่ คือคลิปของเธอครับส่วนใหญ่นะครับตั้งแต่ที่ scam Robux โปรโมทเว็บพนัน reaction แฟนคลับไม่ชอบเนี่ยมันก็เสมือนกับการที่ Lisa Gaming ทำเปรียบๆเลยครับจนหลายคนนะครับต่างให้นามเธอว่าเธอเนี่ยคือ Lisa Gaming นะครับที่อาจจะแย่กว่าครับ Lisa Gaming ตัวจริงซะอีกนะครับบนช่อง YouTube ซึ่งด้วยการที่เธอนะครับโดนถล่มครับหลายต่อหลายครั้งครับนานมากครับตลอดหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยสุดท้ายครับล่าสุดครับประมาณสองสัปดาห์ก่อนครับตอนที่คลิปนี้ปล่อยนะครับเธอครับทำการขอโทษขอโพยนะครับจากการที่เธอนะครับทำการโปรโมทนะครับเว็บพนันแล้วเธอก็บอกว่าเธอนะครับรู้สึกผิดหวังกับตัวเองมาก ผมจะไม่อ่านทั้งหมดของชุมชนนี้นะครับเพราะว่า เธอเนี่ยโพสต์เนี่ยวกไปวนมามาก แต่เนื้อหาใจความหลักเลยคือเธอเนี่ยครับรู้สึกผิดครับที่โปรโมทนะครับเว็บพนันนะครับอย่าง Bloxflip ซึ่งบอกว่าเธอนะครับจะขอโทษครับเพื่อให้เธอนะครับได้ทำคลิปต่อไปนะครับ ซึ่งเธอก็ทำคลิปต่อไปครับอีกหลายวันครับ แต่สุดท้ายครับแฟนคลับเธอเนี่ยครับก็ไม่ให้อภัยเธออยู่ดีนะครับ จนเธอครับต้องทำการที่ประกาศนะครับเลิกทำคลิปครับบน YouTube ผมไม่ชัวร์ว่าเธอนะครับเลิกทำคลิปหรือว่าแค่พักทำคลิปนะครับ แต่เธอครับทำคลิปออกมาเลยนะครับ ซึ่งมันเป็นคลิปที่มีชื่อว่า My Last Video Ever นะครับ และเธอครับก็ทำการเปิดหน้าครับพร้อมกล่าวนะว่าเธอนะครับจะไม่อยู่นะครับในตัวของช่อง YouTube แล้ว แล้วเธอนะครับจะไปพักนะครับจากการทำคลิป คือคลิปนี้เป็นคลิปที่ไม่ได้ scam หรือ clickbait นะครับ แต่ว่าเธอครับก็พูดครับเสมือนประชดนะครับคนที่เกลียดเธอนะครับ เพราะเธอนะครับก็พูดว่าเธอเนี่ยเป็นช่องที่เป็น legend เป็นช่องดังที่จะหายไปจาก YouTube กันนะ หลายคนจะนึกถึงฉันหรือเปล่าพวกนี้เป็นต้น เอาจริงๆคือเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมไม่ค่อยเจอนะครับกับช่อง YouTube ที่จะออกมาเคลมตัวเองว่าตัวเองนะครับเป็นตำนานนะครับ ขนาด Lisa Gaming ยังไม่ทำเลยเอาจริงๆก็เรื่องนี้นะครับงั้นสุดท้ายครับเรื่องของ uwucutesingle ครับก็จบครับแต่เพียงเท่านี้ เอาจริงๆคือช่อง uwucutesingle นะครับเป็นช่องหนึ่งที่ต้องบอกว่าเหยียบทางผิดนะครับแบบชัดเจน คือมันน่าสงสารตรงที่ว่าเธอเนี่ยครับไม่ได้คนที่แย่นะครับแบบเริ่มต้น เพราะเธอก็ทำคลิปดีมาก่อน ถึงแม้ว่าคลิปเธอเนี่ยมันจะออกแนว cringe ก็เถอะนะ หรือว่าเป็นคลิปที่ดูไม่ค่อยดีอะครับ เพราะว่าเป็นคลิป TikTok ไง แต่เธอครับก็ยังทำคลิปที่ดูโอเคดีอยู่ครับ ไม่ใช่คลิปที่มันแย่เกินไปครับ หรือว่าเลวร้ายนะครับขนาดนั้น แต่เธอครับมาตกม้าตายครับเพราะเธอนะครับทำการที่โปรโมทนะครับเว็บ Bloxflip โปรโมทครับเว็บพนัน Roblox นะครับบนช่อง YouTube ซึ่งอันเนี้ยคือต้องบอกว่าคนอเมริกันนะครับหรือคนที่ฝรั่งนะครับหลายคนเนี่ยต่างต่อต้านนะครับกับสิ่งนี้อยู่แล้วนะครับกับการที่โปรโมทครับเว็บพนันเนี่ยให้กับเด็กนะครับบนตัวของช่อง YouTube ไอ้เรื่องนี้เอาจริงคือประเทศไทยก็ยังไม่ค่อยมีอะไรแบบนี้หนักมากนะครับถึงแม้ว่าหลายคนนะครับจะทราบดีว่าไอ้การเติม Robux เถื่อนเนี่ยมันแย่แค่ไหนนะครับแต่ช่อง uwucutesingle ครับเป็นหนึ่งในช่องที่ชัดเจนว่าเธอนะครับทำพลาดแล้วพลาดเลยนะครับกลับคืนไม่ได้นะครับซึ่งเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าทำพลาดนะครับเพราะหิวตังค์นะครับหรือว่าอย่าบริจาคให้กับคนแอฟริกันนะครับถ้าอยากทำจริงเนี่ยบริจาคครับด้วยการที่เอาตังค์จริงๆจาก YouTube นะครับจากแฟนคลับเนี่ยครับโดยที่ไม่ได้โปรโมทนะครับเว็บพนันเนี่ยมาให้กับคนแอฟริกันจะดีกว่านะครับกับเรื่องนี้นะครับนะสำหรับคลิปนี้ครับผมขอนะครับจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับใครชื่นชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับมีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผม